สวัสดี เอฟ ซี แม่พวกคนครับ สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับ มาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกนะครับผม พามาหาผึ้งหามิ้มเช่นเคยครับผม ลุยเต็มระบบนะครับ วันนี้วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพื่อหกสิบห้า วันอาทิตย์วันสุดท้ายแล้วที่จะได้เต็มระบบทุกคน <coughs> เพราะว่าพรุ่งนี้แฟนผมก็ ต้องไปทำงานแล้ว ผมก็ต้องเลี้ยงลูกนะครับ ก็ต้องหาเวลาเจียดมาทำคลิปนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือวันเต็มระบบ วันนี้ออกมาก็เกือบเที่ยงนะครับ ตอนนี้ตอนที่จะถ่ายคลิปนี่ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าห้านะฮะ เที่ยงแล้วพอดีคั้นน้ำผึ้งอยู่ครับทุกคน ก็เลยช้าครับ แล้วก็ไปทำธุระมาแป๊บนึง แล้วก็เลยดึงดึงเกมเลย เมื่อคืนคั้นไม่ไหวเมื่อเมื่อวานมีภารกิจทำนู่นนี่นั่นนะเหนื่อยครับ หลับนะฮะ ถึงเช้ามาเลยต้องมาคั้นน้ำผึ้งก็เลยเสียเวลาไปหน่อยครับ โอเค นี่ก็มาหาผึ้งหามิ้มวันนี้ขี่รถมา มาเรื่อยๆครับ มาแบบไม่มีเป้าหมาย มาเรื่อยๆ มาเจอป่ายูคา ก็เดี๋ยวจะลองลุยดูสักนิดนึงครับผม แล้วก็ตรงนี้ที่น่าสนใจก็คือมีตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นบ่อหรือเป็นอะไรนะ นะครับ ไม่รู้เป็นบ่อหรือเป็นอะไร แต่ว่ามันมีต้นสาบเสืออะไรขึ้นอยู่ เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าจะมีผึ้งมิ้มไหม เพราะว่าส่วนมากแบบนี้ก็จะมีครับ เอฟ ซี คนไหนที่กำลังคิดจะหามิ้มนะอะไรอยู่เนี่ย ลองทดลองหาดูได้ครับ ตามคลองตามอะไรก็ตามที่มีมีหญ้าเยอะแบบอย่างเงี้ย คือเกสรเขาเยอะอยู่แล้ว เราไปดูกันว่าจะมีผึ้งมีมิ้มไหม ไปดูครับ โอ้ เสียดายครับ รอยตัดคอนวางไว้นะครับ แล้วดูแม่ครับ โอ้โห แม่มิ้มเยอะขนาดนี้ครับ แล้ว โอ้โห หุ่นหวานจะใหญ่ขนาดไหนฮะ ป๊อดทุกคน สุดยอดเลยครับ เสียดายครับ มีว่ามีรอยแหวกเยอะ อือหือ ไม่เจอสักทีนี่ครับ เหตุผลครับ มีคนมาตีก่อนหน้าเราแล้ว โอ้ เสียดายครับ โอเคครับ สวัสดีตอนบ่ายครับ ผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไม่เจอสักรังนะครับ ไปดูต้นนี้แม่เกสรมันเยอะนะ แล้วก็มี อะไรเนี่ย ป่ายูคานะครับ แต่แห้งเหลือเกินทุกคน เขาฉีดยาครับ แห้งกักเลย ไม่มีเกสรเลย เดินดูแห้งไงแล้วไม่ไม่ดูดีกว่า เดินไปสักพักหนึ่งไม่เจออะไรเลยครับ เลยถอยออกมาเดี๋ยวจะไปดูพุ่มนี้กัน มีไหมนะครับผม มันน่าจะมีนะ เพราะมันเป็นป่าหนามครับ เนี่ยใครลองหา ตอนนี้มิ้มมันยังยังอยู่ในป่าอ้อยอยู่นะทุกคน ยังหาค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ หาไม่ค่อยมีอ่ะ มันต้องใช้เวลาในการหานะครับ วันหนึ่งถ้าเกิดใครมีเวลาน้อยอย่างผม เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จันทร์ถึงเสาร์เนี่ยเดี๋ยวก็มีเวลาน้อยแล้ว เดี๋ยวต้องคิดว่าต้องทำยังไงครับ เพราะว่า มิ้มก็ยังอยู่ในป่าอ้อยอยู่เขาไม่ตัดอ้อยถ้าเกิดตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมิ้มก็จะออกมาก็ไปอยู่ตามป่ายูคาตามห้วยหนองคลองบึงเนี่ยครับเนี่ยตามเกาะแบบเนี้ย มิ้มก็จะหาง่ายแล้วช่วงเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยหาง่ายเพราะว่าเขาออกจากป่าป่าอ้อยครับอ้อยเขาตัด โอเคเดี๋ยวไปดูกัน นะครับผม เดี๋ยวนี้น่าจะมีสักรังนึงนั่นแหละ อยากให้มีสักสองสามรัง โอเคมันจะยากเนาะมันมองในกล้องกับมองในตาผมมันยากกันเดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวเอาให้ดูครับ เห็นอะไรแวบๆครับทุกคน ตัวบินเข้าครับ มีตัวบินเข้าในนี้เดี๋ยวไปดูครับ ตัวบินเข้านั่น โอ้ชัดเลยนั่นชัดเจนครับ หนึ่งรังมาแล้วรังใหญ่ด้วยเดี๋ยวนะ ตัดแป๊บนึง โว้ว เหยียบโดนเครือนี่ครับ รังจะแตกเอาทุกคน ตัดก่อน นี่ครับ เห็นเนาะ แจ๋วครับผมรังใหญ่พอสมควร มวลน้ำก็พอได้อยู่ครับน่าจะใหญ่อยู่ เดี๋ยวขอลงควันแป๊บนึงครับ จุดธูปแป๊บนึง โอเค เราอยู่เหนือลมนะครับ ได้เปรียบ อ่าเนี่ยครับมาดูปฏิกิริยานะครับมึงจะมองเห็นไหม อ่าเห็นไหมฮะผมไม่รู้มองเห็นผมมองไม่เห็นกล้องนะครับยกกล้องขึ้นดูนะฮะสะดุ้งครับ ยิ้มสะดุ้งนะฮะ น้ำหวานเป็นไง น้ำหวานเป็นไงครับโอ้ยปิดตาโอ้แถว โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัดกิ่งแป๊บนึงก่อนจะได้มองง่ายๆครับ โอเคตัดมาแล้ว โอเคครับ น่าจะชัดเนาะ อืม สวยครับสวยมีรังนางพญาด้วยมันต้องกลัวเดี๋ยวแขวนไว้ครับโอเค มาเจอข้างนอกขอตัดแป๊บนึงครับ แจ๋วทุกคน น่าจะชัดเนาะ โอเค รังสวยครับผมดูน้ำหวานเต็มเอียดเลยครับ โอ้โหแพ็คครับผมแพ็ค ไปหาต่อครับไป โอเคครับตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วครับ เดินหามิ้มหาผึ้งไม่เจอแล้วครับรังใหม่ ก็เลยมาตีรังเก่าที่เคยตีไว้ครับ วันที่ตีได้ผึ้งหลวงครับ ตรงนี้นะโอ้โหดูดูนี่ผมยังไม่ได้เข้าใกล้เลยนะดู โอ้ยแตกแล้วทุกคน รังแตกครับ โคตรดุเลย หัวน้ำใหญ่มาก อันนี้ประมาณยี่สิบกว่าวันครับ ประมาณนะประมาณยี่สิบกว่าวัน โอเค <laughs> ดุมากเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอลงควันแป๊บนึงครับ อ่ะเดี๋ยวจะยกเอาไปให้ดูนะครับ นี่ครับ ยกมาทั้งคอนเลยครับเพราะว่าเป็นรังที่ผมผูกไว้นะฮะ นี่ครับน้ำหวานเต็มเอียดเลยครับทุน เดี๋ยวจะผูกไว้ตีรอบหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนี่ครับ เชือกมันไม่ผูก เถาวัลย์ที่เราผูกไว้นะครับมันไปผูกมันไปเกาะตรงรัง พอตัดรังปุ๊บไอหัวน้ำหวานก็เลยขยับแตกเลยครับ โอ้โห <laughs> เสียดาย โหมันหลายหัวน้ำหวานเบลอเลย โอเคแต่ก็โอเคยังดีครับเอาไว้ว่า แต่ว่ามันมีรังที่ผมผูกไว้ไม่รู้ว่าผูกไว้ตรงไหนบ้างครับ จำไม่ได้แล้วทุกคนเยอะจัดเก้าวันวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผูกไว้ตรงไหนบ้างหายลืมจำไม่ได้แล้ว พอนึกดูอีกทีก็ไม่รู้จะหาเจอไหมนะครับ ว่าแต่ละที่ที่ไปเนี่ยโคตรไกลเลยไกลชิบหาย โอ้ไกลไกลโคตรเลยโอเคงั้นก็ฝากติดตามกันแล้วก็แชร์นะครับวันนี้ได้มาสองรัง รังใหม่หนึ่งรังรังเก่าหนึ่งรังครับ เต็มระบบแล้วทุกคนหาไม่เจอบางวันมันก็หายากก็ยากยากทุกคนบางวันก็หาง่ายก็โคตรง่ายเลย ไปเจอดงมิ้มก็มิ้มเยอะๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณสี่จะสี่โมงแล้ว ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนไปพักผ่อนเพราะว่า ทุกวันที่ผมดูเต็มระบบนี่คือปวดขามากครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะปวดฝ่าเท้าต้องไปแช่น้ำร้อนนี่ครับ พรุ่งนี้ น่าจะ ไม่รู้จะได้ลงคลิปไหมนะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้แฟนผมไปทำงานเดี๋ยวน่าจะหาเวลาว่างเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรไงติดตามดูครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ นะอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ